เราอยากแค่เอา5 วันเนี่ย คุณต้องเก็บไว้แน่นอน เพราะว่าคุณยัง ต้องรักษาอยู่อ่ะคือถ้าถามเนี่ย ผมตอบว่ามันไม่ไปทางธรรมศาสตร์เพราะอะไร เพราะธรรมศาสตร์เขาเปิดเผยกับเราหมดขออะไรเขาให้หมดแต่ว่าขอราชทัณฑ์ไม่ให้เลยสักอันน่ะ รับตัวมาอยู่ในสภาพแบบไหน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นใครอ่านก็ต้องเข้าใจผมอ่านผมยังเข้าใจ
ว่ามันผิดพลาด
ว่ามันน่าจะมีการผิดพลาดที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์
วันสุดท้าย ค่ะ
ซึ่งไม่ได้หมายว่าแพทย์อิสระหรือธรรมศาสตร์เขาเข้าข้างเราหรือเข้าข้างราชทัณฑ์นะแต่มันเป็นกระดาษที่ธรรมศาสตร์เขาพอคุณเอาคนไข้มาส่งปุ๊บเขาก็ตรวจวัดปุ๊บปุ๊บเขาก็รายงานไปตามนั้นคือเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร
ครับ ครับ
ตรวจนะครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับ
ของราชทัณฑ์
ครับ
นี่คือสิ่งที่เรากังวลเนี่ย ผมถึงขอตั้งแต่เมื่อวาน รัฐมนตรีรับปากก็ยังไม่ได้ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เหตุการณ์ผ่านมา 2-3 วันแล้ววิดีโอหมดแล้วเขาบอกอัดไม่ได้แค่3 วันไม่เหรอ ใช่ไหมที่เขาบอกพวกคุณอ่ะ ว่าวิดีโอของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทำได้แค่3 วันนี่ขนาดวิดีโอนะเอกสารแก้ไขหรือเปล่าผมไม่ตอบคำถามนี้ดีกว่าเพราะว่าดีกว่าที่ผมแถลงไปทั้งหมดเนี่ย ถ้าเขาเห็นว่าอะไรที่เป็นความบกพร่องการแก้ไขเอกสารผมไม่ได้บอกว่าจะแก้นะท่านเป็นคนถามผมแต่ผมจะบอกแค่ว่าการแก้ไขเอกสารเพื่อให้เป็นประโยชน์เขาเนี่ยมันมีวิธีเป็นร้อยๆวิธีนักข่าวก็รู้อยู่กล้องวงจรปิด
ใช่ค่ะค่ะรายงาน
รายงานการรักษาเรามีสิทธิ์ที่จะขอได้ทั้งหมดเพราะเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย แต่เราไม่อยากให้เขาอ้างว่าโอ้ยบุ้งมาอยู่กลับมาอยู่ครั้งที่แล้วตั้งแต่วันที่4 เมษายนรายงานต่างๆมันไปนู่นไปนี่แล้วเราอยากแค่เอา5 วันเนี่ย คุณต้องเก็บไว้แน่นอน เพราะว่าคุณยัง ต้องรักษาอยู่อ่ะ
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่
ค่ะ
ในวอร์ดนี้แหละ เราถึงขอแค่นั้นก่อนผมได้คุยกับทานตะวัน ไม่มากนักเพราะว่าน้องอยู่ในสภาวะที่จิตใจ เสียหายพอสมควร แต่ว่าผมได้ข้อมูลจากทานตะวันเยอะจากการที่เรา พอเรารู้ประเด็นเราก็ต้องถามเด็ก
ค่ะ สอดคล้องกับที่ทางราชทัณฑ์แถลงไหมคะ
ไม่สอดคล้อง แต่ว่าอะไรเนี่ยขอยังไม่ตอบจริงๆแล้วพยานบุคคลมันสู้พยานข้อเท็จจริงไม่ได้
ครับ
และพยานข้อเท็จจริงเนี่ย
อืม พยายามไม่
มันแก้ไขได้อย่างที่ท่านถาม แต่เนื่องจากพยานข้อเท็จจริงเนี่ยมันสอดคล้องไปแล้วเพราะว่าณวันที่นำตัวมาส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อาการคนไข้เป็นอย่างไรมันปรากฏตามนั้นอยู่แล้ว
ข้อมูลที่ได้จากทานตะวันนะคะ
อันนี้พอเปิดเผยได้ไหมครับว่า
มันสอดคล้องกับที่แพทย์วิเคราะห์ในรายงานนี้ไหมคะ
สอดคล้องหรือเปล่า
เชื่อมโยงกัน
ก็เชื่อมโยงกัน
น้องทานตะวันได้บอกไหมคนที่กู้ชีวิตน้องบุ้งคนแรกเนี่ยเป็นใครพยาบาลหรือแพทย์หรือเป็นบุคคลอื่น ที่มาวัดความดัน
บอกครับบอกครับแต่ผมขอไม่บอกคุณ ถูกไหมเพราะเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่จะต้องขึ้นไปที่ศาลเพราะว่าต้องมีการไต่สวนการตายแน่เพราะอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานการสมมุติว่ามันเป็นจริงว่าทานตะวันเขาเสียชีวิตเพราะว่าเหตุฉุกเฉินค่ะอะไรอย่างที่คุณหมอที่เป็น ราชทัณฑ์เขาชี้แจงอ่ะมันก็ยิ่งไม่เห็นจะมีเหตุผลอะไร
บุ้ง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 
บุ้งโทษ
บุ้ง
คนสับสน คือถ้าบุ้งเขาเสียชีวิตไปเพราะเรื่องแบบนี้ก็อย่างที่เขาแถลงก็ไม่มีเหตุผลอะไรเหตุผลที่
ย้ายมาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์น้องทานตะวันนะฮะ
ใครย้าย ที่ราชทัณฑ์ย้ายมา
ถูกรักษา ใช่
เป็นการแจ้งความประสงค์ย้ายเองหรือว่าทางนู้นเขาย้ายให้
เอาทา
ทางราชทัณฑ์
งโรงพยาบาลเขาย้าย
เหตุผล
ก็ทำในตามคำแถลงเขาไง
แล้วตะวันพอ
น้อง
ที่เขา
รับรู้ไหมคะว่าแพทย์ย้ายเขาเพราะอะไรเขาควรได้รับรู้ว่ายังไง
ทานตะวัน
ก็รับรู้ว่าจะย้ายเท่านั้นเองนี่ผมพูดตรงๆนะคือหนึ่งน้องไม่รู้หรอกมันเป็นไปตามคำแถลงฉบับล่าสุดที่เกี่ยวกับเรื่องทานตะวัน
แล้ว
อืม
ใครได้อ่านไหมสั้นๆ10 บรรทัดที่บอกว่า
อ่า เราเกรงว่ามีปัญหาความเครียด
เนื่องจากเด็กมีความเครียด เกรงว่าจะนั่นก็เลยส่งไปที่ธรรมศาสตร์อันนี้คือความประสงค์ของเขา ในเอกสารชุดนั้นนะเขียนแค่นี้นะ
แล้วน้องเครียดไหมครับข้อเท็จจริง
เขาก็ตีความไง เครียดอยู่แล้วครับ เครียดอยู่แล้วผมถ้าเป็นผมผมก็เครียดติดคุกด้วยกัน2 คนอีกคนหนึ่งตายไม่รู้สาเหตุใช่ไหมในคดีเดียวกันในคดีประเภทเดียวกันเพราะอย่าลืมว่าคุกไทยเนี่ย มีผู้ต้องหาคดีทางการเมืองที่เสียชีวิต โดยโลหิตเป็นพิษหลายคนถูกไหมครับ จำได้ไหมลองไปกด Google ดูก็แล้วกัน
ได้คุยกับทานตะวันไหมคะว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกับบุ้งเนี่ยคือวันที่เกิดเหตุหรือว่าก่อนหน้านั้น
ก็วันที่เกิดเหตุนะครับ
วันที่เกิดเหตุ
ครับอันนี้บอกได้เพราะอันนี้ผอ.โรงพยาบาลเขาประกาศแล้วนี่ว่าได้คุยกันน้องคุยกัน
คุยกันเป็นตามปกติไม่ได้มีสัญญาณว่า
ใช่
ความรู้สึกที่ไม่ชอบมาพากลที่ผิดปกติเนี่ยน้ำหนักไม่ได้ไปในทางของทางธรรมศาสตร์ได้ใช่ไหมครับว่ามีการรักษาแบบที่ไม่ถูกต้องตามกระบวนการไปในทางของราชทัณฑ์ใช่ไหมครับในเรื่องของการดูแลที่บอกว่าเสียชีวิตมาก่อนแล้ว
คือถ้าถามเนี่ย ผมตอบว่ามันไม่ไปทางธรรมศาสตร์เพราะอะไร เพราะธรรมศาสตร์เขาเปิดเผยกับเราหมดขออะไรเขาให้หมด แต่ว่าขอราชทัณฑ์ไม่ให้เลยสักอันน่ะ แต่กลับไปแถลงข่าวได้การที่สามารถไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ได้นะไม่ว่าจะตอบถูกตอบผิดหรือตอบอ้ำอ้ำอึ้งก็ตามแสดงว่าคุณต้องมีข้อมูลอยู่แล้ว แล้วทำไมญาติเขามาขอคุณไม่ให้อ่ะ หรือว่าตอนไปแถลงเนี่ยผอ.กับไม่รู้เรื่อง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันยิ่งทำให้เราสงสัยไงว่าคุณกล้าไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนมาเยอะแยะเนี่ยแต่คุณตอบเราไม่ได้แล้วคุณไม่ให้เอกสารเราเพราะอะไร อันนี้วิญญูชนรู้อะผมว่า แล้วมันก็จะออกไปในทางที่ว่าเขาจะเสียหายเองด้วยมีความไม่เปิดเผยไม่โปร่งใส
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ